เบอร์ 45ไง คิดว่างั้นนะ
เย็นไม่หวานค่ะ ไม่ใส่เลยค่ะ ใส่กาแฟนะ
ใบตองเล็กๆเนี่ยนะ ข้างในเป็นโฟม
พระพุทธปฏิมากรหน้าตัก9 ศอก ซึ่งประดิษฐานณมหา
สังสุ ทากินัญญริสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธาสมานามหปลาอิติมันโตทุติมันโต สัพเพกาเมจโรเปคิริสิขราตเตจันทริ
สัพพังอปลาทัง สมัตุโนพันเต อุปาสะ ขมามะพันเตพระเรือสงฆ์ทั้งหลาย หลวงปู่เงิน วัดท่าซุง และท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกคน ด้วยกายก็ดี
ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์
ยันโต สังวังอิจโย โห วิชยังสุขยมังคะเลอัปลา ปะโต ภะโก ตายิสุขังพลังสุขังพ นังสุโหติ จากัมมังปนา ตตังเอนังมโนกัมมังปณิ สุขโนสุโมโตสุเยตังธัมมจาริสุปดาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปดาทินังปดาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปดาทินังปดาทินานิกัตตวานารันตันเต ปดาทิเน ยันโตโพธิยามุเลจักยานังนันทิ มโนเอวังตังสุมังคลังสุปปานังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสเยตัง
อหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทเนนะนะมสหัสสานินามัง รสา อังเตยาสปินะโมการะ ภาเวโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทา
ตัวแทนอาจารย์ส่งนะเดี๋ยวถือพาไว้ก่อนเดี๋ยวสั่งมาถวายก่อนนะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพระทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน สังฆทาน อันมีผ้าไตรเพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สาธุ
อุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว
แต่ชาติก่อนก็ดี
แต่ชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ในภูมิภาคนี้ ขอจงโมทนา ขอน้อมถว พระราชกุศล แด่บูรพกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ มีพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นที่สุด
จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเว